ตรงไหนอีก
คุณตัวอยากไปดูเคเบิลคาร์ป่ะ
ศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ นครหาดใหญ่
เคยมาแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ
เคยเข้าไปดูอะไรนะ
้
โอ้ถ้าเกิดขึ้นไปข้างบน
โหกล้องเยอะเลย
ซ่อมหลังคา
ว้าว ใหญ่มาก ว้าว PLUTO
โอ้
สุดยอด
ตกใจเลย
ตกใจ
ตอนแรกคิดว่าจะดูยังไง
ไปเลยพี่โตไปเลยพี่เขาดูว่า
ตอนแรกคิดว่าต้องเปิดหลังคาแล้วเปิดลงมาเลย
โอเคขึ้นมานิดนึง
สุดยอด อืม
สีอะไรครับ
โอ้ ทำไมมีสีส้มเต็ม
สีส้มอมเหลืองนวลๆเห็นอะไรอีกบ้าง
ไม่เห็นอย่างอื่นเลย
สังเกตดีๆ
มันมีวงกลม
แล้วมีอะไรอีกสปอร์ต
เหมือนไข่ดาวเลย เหมือนมีไข่ดาว
มันมีไข่ดาวเหรอไข่ดาวหรือไข่แดง
ลองดูเลย
เราตาพุ
โอ้สีแดง
ว่า
โอ้นี่แดงอยู่เนาะ
แล้ววันนี้อ่ะ
เหมือนกันกับตัวนี้เลย
อามาเห็นไหม เป็นต่างสีต่าง
แล้วทำไมมันคนละตรงกัน
เห็น
ติดแล้ว โอ้ โอ้
ดังมาก
ตกใจเลย สุดยอด
ก็มาเป็นดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน และสุดท้ายแล้วคือดาวเคราะห์แคระชื่อดาว PLUTO
ขอบใจมากทอม เอาล่ะ มาระบบสุริยะคราวหน้า ฉันต้องไม่ลืมแน่ๆว่าดาวไหนชื่ออะไร และมีลักษณะยังไง <laughs> ไปพวกเราไปกันต่อเลยทอม
มันไม่มีดาวอาทิตย์หรอ
ขอรับ
วันนี้เรามาที่หอดูดาวสวนสาธารณะหาดใหญ่ เป็น VIP 3 คนครับ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย เราดูกันจบแล้ว วิดีโอวันนี้ สนุกมากเกี่ยวกับดาวเคราะห์ระบบสุริยะ โอเค
ไว้นี่
ใช่ นี่ตั๋ว
ไม่เคยเห็นมันเปิดเลยอะ
อ๋อ
ทำไมเราไม่เคยเห็นตอนมันเปิดเลย
มาถ่ายรูปหน้าโดมกันหน่อย โอเค
แล้วมันเปิดตรงด้านหน้าหรือว่าเปิดตรงด้านหลังอะ
บ๊ายบาย